ถูกจับผิดเลิกเงียบ ซีน ภัทรากร หลังคบพระเอกร่วมช่อง 6 ปี เรียกว่าคบหาดูใจกับพระเอกหนุ่มร่วมช่องอย่างเพื่อนคณิน ชอบประดิษฐ์มานานกว่า 5-6 ปีสำหรับดาราสาวซีน แต่ไม่ค่อยได้เห็นคู่นี้ลงภาพหวานๆในไอจีกันสักเท่าไหร่ จนหลายคนอยากรู้ว่ายังรักกันดีอยู่หรือ หรือแอบเลิกเงียบๆกันไปแล้ว สาวซีนยืนยันว่าความรักยังปกติดี พร้อมขอชี้แจงต้นเหตุที่ไม่ลงภาพคู่กับหนุ่มเพื่อนเลย ว่าเป็นเพราะฝ่ายชายขี้เขิน ขี้อาย ล่าสุดก็เพิ่งไปเที่ยวสิงคโปร์มาด้วยกัน ก็ยังรักกันดีเป็นปกติ ที่ผ่านมาทำเอาสาวๆหลายคนสงสัยว่า น้องซีน นางเอกใหม่ช่อง 3 เป็นหวานใจของนักแสดงหนุ่มเพื่อนคณิน หรือเปล่า เพราะเห็นหนุ่มเพื่อนลงรูปคู่ในวันรับปริญญาของนางเอกสาว เมื่อได้เจอเพื่อนคณินในงานกิจกรรมทำบุญรับปีจอกับไข่มุกไฟมังกร จึงได้ถามว่าที่ถ่ายรูปคู่กับน้องซิน ถือเป็นการเปิดตัวหรือเปล่า นักแสดงหนุ่มถึงกับออกอาการเขินแต่ยืดอกยอมรับว่าเป็นคนที่คุยๆอยู่มีอะไรก็ปรึกษากัน